ขึ้นแล้ว ก็ได้ โทรหาแม่แหน่ บอกว่าไลฟ์สดอยู่ มันคือไวแท้ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อชนาทิพย์นะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยจ้ะ
โอ้ย กูคือสาบัดนี้
ตอนนี้นะคะกำลังแต่งตัวไปซ้อมนะคะ สวัสดีจ้า แต่งตัวไปไหนเนาะ แต่งตัวไปซ้อมที่สำนักงานนะคะ